นี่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 
อัดคลิปเลยวันนี้
ไอ้ไอ้โบตันขาเข้า
ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็มาชมกิจกรรม นะครับการ บรรจุนะฮะบรรจุวัตถุมงคลหรือมงคลวัตถุนะครับ ที่จัดสร้างในนามของหลวงพ่อสอนอ่าหลวงปู่สอนนะครับ
ของหลวงเลย
เป็นพระพิมพ์อ่าเป็นพระพิมพ์ นะสมเด็จขี่ไก่นะฮะหรือพิมพ์สมเด็จเป็น นะฮะ ของตามแบบอย่างสมเด็จของ หลวงพ่อปานสวนนันโทนะครับเราก็มาดู นะครับทีมงานเจริญพรเขาทำงานกัน
ที่พี่เอาไป
นะครับเขาก็โชว์โชว์โชว์ให้ดูหน้าหลัง นะครับ
ผมก็บอก
ก็ชุดนี้เป็นชุดบรรจุกุชุดแจกทาน ก็จะอีกชุดหนึ่ง นะบรรจุกุก็จะมีโค้ดมีหมายเลขนะครับเพื่ออนาคตในการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา นะครับ ส่วนที่เป็นแจกทานก็จะมีแต่โค้ดไม่มีหมายเลขนะฮะตรงนี้ท่านใดนะครับท่านใดมาร่วมงานพิธีในช่วงบ่าย นะครับก็คงจะได้ติดตาม
ใช่
นะฮะ
เจ้าเตรียมตัวน็อกข่าวตะพร
ของฟรีก็มีในโลก
สองเพลง
เมื่อกี้ผมเพิ่งไปลอยเหรียญท้าวเวกมานะครับ
โอ้ผมนี่ไม่ได้
นะฮะเผื่อจะเอามาทำงานในวันข้างหน้านะฮะเพราะพรุ่งนี้เขาจะมีเททองหล่อท้าวเวสสุวรรณสูงห้าเมตรนะครับเนื้อโลหะนะเนื้อโลหะผสม นะครับก็ท่านใดสะดวกพรุ่งนี้ก็เรียนเชิญที่วัดโคกสะพานขาว นะครับ
แล้วเขาบอก
อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะครับ
ตำรวจอิง
ดูข้าหน้าค่าตาคนทำงาน
ให้ไปข่มขืนแล้วก็แดงเขา
อืม
ก็เมื่อคืนพี่พรไง
นะครับก็ถือว่าบันทึกนะฮะบันทึกเรื่องราวเอาไว้ให้ได้ เล่าขานกันในวันข้างหน้านะครับ
เขาบอกให้จับให้จับเลย
ไม่เหมือนกันเดี๋ยวผ้าคลุมเหมือนเดิม